แม้ว่าตอนนี้จะเป็นหน้าฝนแล้วก็ตาม
อืม
แต่ว่าความร้อนความแซ่บของพี่อุ้มลักขณาไม่มีลดน้อยถอยลงไปเลยเขาบอกกันว่าแซ่บกว่าพริกอีกนะ
ค่ะคุณ ค่ะ อืม โอ้โฮ
พริกธรรมดานี่เผ็ดแล้ว แต่พี่อุ้มลักขณาจะเป็นพริกกะเหรี่ยงจ้ะ
ค่ะ โอ้โฮ
คือเผ็ดแบบขึ้นคอเลยทีเดียว
ให้มันแสบซี้ดแสบทรวงกันไปเลยนะคะ
เออ เขาบอกว่าทำเอาหนุ่มๆถึงกับครางฮือกันทั้งโซเชียล ไปรู้ได้ไงว่าเขาครางฮือ
โอ้โฮ เออ นะคะ
เออ
ขู่ ข เพราะเขา เขาอาจจะคราง ฮา ๆก็ได้
เออ ก็แล้วแต่เขาละกันเออ
เออ <chuckles>
เจ้าตัวก็งัดไม้เด็ดโพสต์ภาพชุดว่ายน้ำสุดสยิวค่ะ ที่พกพาความเผ็ดมาเป็นกระบุงเลย ก็เลยขอแบ่งปันให้เหล่า follower ได้เห็นกันเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแล้วกัน มาในชุดว่ายน้ำแบบวันพีชนะคะ สีสันสดใส แหวกได้เรียกว่า โอ้โหดิฉันคิดว่าทะเลแหวกกระบี่
โอ้โฮ High cut ขึ้นมาถึง โอ๊ย เกือบถึงสะโพกค่ะคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ นี่แหละ high cut สูงจริง
อืม
ช่วงล่างเนี่ยเซ็กซี่ไม่พอ
อ๋อ ค่ะ
ข้างบนก็ใจกว้างยิ่งกว่าแม่น้ำอีก ขอคว้านลึกเปิดหน้าเปิดหลังสู้แดดแบบไม่มีถอยนะคะ
<chuckles>
งานนี้ทำเอาหนุ่มๆที่เห็นเชื่อว่าคงจะกลืนน้ำลายกันอยู่ไม่น้อย แล้วก็
อืม
รีบกดไลค์ให้รัวๆเลยนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าพี่อุ้มเขาจะมีดีกรีเซ็กซี่ร้อนแรงทะลุอุณหภูมิแดดบ้านเราไปแล้วนะคะ แต่ว่าดีกรีความหวานของเธอก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะ สังเกตได้จากแคปชั่นหวานๆใต้รูปนั่นแหละ
ค่ะ อืม
เขียนไว้บอกเลยว่าขอบคุณนะที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันยิ้มได้นะคะ
นี่ค่ะ
อืม
แต่ก็สมเหตุสมผลไปทะเลจะให้ใส่สูทไปหรือไงเออ
เออก็ไปทะเล เออ
นะคะ
ทำไม กลัวจะมีดราม่าเหรอต้องรีบบอกเขาก่อน
<chuckles> เออกลัวมี drama ต้องบอกก่อนนะคะ
เออ
ก็สมเหตุสมผลกำไรก็คนดูอย่างเรานี่แหละค่ะคุณขา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจได้